ใจอ่อน หนูเล็กภัทรวดี ยอมปั๊มลูกคนที่สองหลัง น้องวิน ลูกชายอยากมีน้องมากๆ อีกหนึ่งนักแสดงอารมณ์ดีที่ก่อนหน้านี้ขอสร้างครอบครัวอบอุ่นมีกัน พ่อแม่ลูก เนื่องจากตัวหนูเล็กไม่อยากเหนื่อยกับการแพ้ท้องหนักอีกแล้วสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีอย่าง หนูเล็ก ภัทรวดีปิ่นทองหรือหนูเล็กก่อนบ่ายล่าสุดหนูเล็กได้โพสต์ภาพวาดครอบครัวฝีมือน้องวิน พร้อมเขียนแคปชั่นว่า ตั้งแต่มีวินแม่ก็ไม่คิดอยากมีเพิ่ม เพราะแม่เหนื่อยมากๆ และกลัวแพ้แบบเดิมมากๆ และตั้งแต่วินสามขวบวินเริ่มขอน้องทุกวันทุกเดือน ขอมาปีนึงละพ่อกับแม่เลยตัดสินใจ รับปากว่าจะมีให้โดยเร็วแต่น้องก็ยังไม่มาเห็นรูปที่วาดจากกัน วันนี้น้ำตาจะไหลสงสารจังมีวาดน้องมาด้วยน้องมาเร็วๆนะพี่วินรอน้องนานแล้ว